สวัสดีลูกๆป .1 นะคะ สวัสดีครูแมวหรือยังลืมกันหรือเปล่าคะนั่นแน่สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เราหยุดกันไป 5 วัน พักผ่อนเต็มที่แล้วใช่ไหมคะ ทุกคนตามงานทันแล้วใช่ไหม พร้อมที่จะเรียนหรือยัง ใครคิดถึงครูแมวยกมือขึ้นเลย โอ้โห ยกกันเต็มเลย น่าชื่นใจ วันนี้เรามาเรียนกันต่อเนาะนะ เราได้พัก 5 วันแล้ว วันนี้เรามาเริ่มเรียนกันเนาะสู้ๆไหมคะ นั่นแน่วันนี้นักเรียนเห็นครูแมวมีอะไร มีที่ใส่หูโอ้โห พร้อมเลยครูแมวเป็นอะไรคะ มาวันนี้เราจะมาเป็น JD เอ้ยไม่ใช่ JD เข้าไว้สำหรับทำไมคะไหว้พระนะคะ วันนี้ครูจะมาเป็น DJ Scratch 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 พร้อมนักเรียนพร้อมหรือยังมาออกกำลังกายกันเลยจ้า ลูกสะบัดมือ การออกกำลังกายสะบัดมือ สะบัดมือ ยกไหล่ นะคะสะบัดคอ ยักหน้า สะบัดขาด้วย ไหมคะเราได้ออกกำลังกาย ทำกันแล้วลูก วันนี้หลังจากออกกำลังกายแล้วหายคิดถึงกันแล้ว มาเรียนสระใหม่เลยนะจ๊ะสระที่เราจะสอนในวันนี้กันคือสระ อะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกสระอะไรลูกสระอสระอมีเสียงเป็นยังไงฟังจากครูแมวออกเสียงแล้วใครตอบได้สระอมีเสียงอะไรนะเสียงยาวเก่งมากสระอมีเสียงยาวเขียนไว้ส่วนไหนของพยัญชนะต้น เก่งมากมีคนตอบมาว่าเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นถูกต้องค่ะ ขอไข่เป็นพยัญชนะต้นตามด้วยสระอเป็นขออขอหมายถึงนักเรียน ไม่มีตังค์ซื้อขนมแม่จ๋าขอตังค์หน่อยพ่อจ๋าขอตังค์หน่อยนะคะต่อไป มอม้าเป็นพยัญชนะต้นตามด้วยสระอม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 อเป็นเสียงร้องของวัว ต่อไป จออจอไม้จัตวา จ๋อเขาใช้เรียกอะไรลูกลิงลิงเจ๊กเจ๊กจ๋อจ๋อหรือภาษาจีนจ๋อแปลว่านั่งลงนะจ๊ะ ต่อไปลออลอไม่โทล้อล้อหมายถึง ชิ้นส่วนหนึ่งในรถในการขับเคลื่อนล้อนะจ๊ะต่อไปมาดูคำที่มีตัวสะกด มอ งอมองเห็นไหมคะพอมีตัวสะกดเข้ามา สระอจะอยู่ตรงกลางนะคะ ตอองอตองไม้โท ต้องเห็นไหมคะ แล้วข้อที่นักเรียนต้องดูเช่นพยัญชนะต้นสองตัวหรือคำควบกล้ำอสระอจะตามหลังนะคะแล้วตามด้วยตัวสะกดกลองอกลองหรือ กลองอกลองไม้โทกล้องไม้โทต้องอยู่ที่พยัญชนะต้นตัวที่สองนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูอีกเรื่องหนึ่ง กรณีของสระอลูกต้องจำเลยนะคะสระอถ้ามีตัวสะกดเป็นรอเรือ นะคะถ้ามีตัวสะกดเป็นรอเรือนักเรียนมาดูกัน สระอจะไม่มีอยู่ในรูปของคำนั้นนะคะเป็นกรณีพิเศษเฉพาะรอเรือสระอคำที่มีตัวสะกดเป็นรอเรือในสระอเห็นใช่ไหมคะเช่นคำว่าพรเราออกเสียงว่าพออรอพรแต่เวลาเขียนจริงๆเราไม่มีสระออยู่ตรงกลางนะคะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเรือเขาใช้สัญจรไปมารอเรือพายไปฉะนั้นพยัญชนะต้น เป็นตัวอะไรก็ได้แต่ตัวสะกดเป็นรอเรือไม่ต้องรอออ่างแล้วเพราะเรือก็ลอยน้ำได้ไม่ต้องมีทั้งอ่างมีทั้งเรือในการลอยน้ำเอารอเรืออย่างเดียวออ่างกลับบ้านไปได้เลยนะคะในกรณีนี้นักเรียนจำเลยคำที่ ใช้สระอที่มีรอเป็นตัวสะกดไม่ต้องมีรูปของสระออยู่เพราะว่าเรือก็ลอยน้ำได้อ่างก็ลอยน้ำได้ฉะนั้นถ้ามีเรือแล้วไม่ต้องมีอ่างจำแค่นี้นะคะเห็นไหมคะพรแต่เวลาเราแจกลูกคำ เราออกเสียงสระอก็ต้องเป็นพอ อ รอพรแต่เวลาเขียนไหมคะพี่ออ่างกลับบ้านไปไม่ใช่มีทั้งอ่างมีทั้งเรือลอยน้ำเต็มไปหมดเลยไม่เอานะคะมีเรือเราไม่ต้องมีอ่างนะคะจอรอจรจรคำนี้แปลว่าไปนะคะหรือจราจรคือตำรวจที่คอยโบกรถให้ไปให้มานั่นเองกอรอกรเห็นไหมคะมีรอเรือเป็นตัวสะกดแล้วพี่สระอไม่ต้องอยู่นะคะกรณีพิเศษเฉพาะรอเรือเป็นตัวสะกดเท่านั้นกรคำนี้หมายถึงมือนะคะสอรอสอนสอนสอเสือ ใช้กับ เกสรดอกไม้นะคะสอรอสอนที่เป็นสอสาราสอนคำนี้ คือ ใช้กับคำว่า ลูกศรนะคะลูกศรที่เป็นแบบนี้นี่นะคะต่อไปสอรสอนที่เป็นสอฤาษีสอฤาษีสมัยก่อนคนเราต้องไปเรียนหนังสือกับฤาษีใช่ไหมคะสมัยโบราณเลยฉะนั้นคำนี้ก็คือ เราใช้ปากกาแดงใช้กับอักษร อักษรก็คือตัวหนังสือต่างๆวานอนวออาวานออรอนอนวานอนคำนี้แปลว่า ลิงนะจ๊ะเป็นคำสุภาพใช้เรียกลิง ละครคอละครละครก็คือ ละครทีวีที่คุณพ่อคุณแม่ชอบดูหรือนักเรียนชอบดูละครตลกสาครสาครหมายถึง แม่น้ำนะคะ สาครหมายถึงแม่น้ำ เห็นไหมคะสาครคอละครเห็นไหมคะคำที่มีรอเรือเป็นตัวสะกดทุกคำไม่มีอะไรคะไม่มีรูปของสระอแต่เวลาเราเขียนแจกรูปคำเราต้องใส่รูปของสระอเข้าไปด้วยในกรณีนี้จำไว้เลยนะคะถ้ามีรอเรือเป็นตัวสะกด เวลาเขียนเป็นคำต้องไม่มีสระอเพราะว่าเรือก็พาไปไหนมาไหนได้ไม่ต้องมีทั้งเรือทั้งอ่างอยู่ในคำนั้นนะจ๊ะเรามาดูอีกคลิปหนึ่งจ้ะมาดูกันต่อเลยนะลูกๆเห็นไหมคะนักเรียนล่ะอ้าวรออนอรอนไม่โทร้อนร้อนคำนี้ก็มีรอเรือทำไมยังมีสระออยู่ร้อนคำนี้คืออะไรรอเรือตัวนี้คือพยัญชนะต้นนะคะสระอก็ต้องยังคงอยู่เพราะว่าตัวสะกดของเขาคือนอหนูนะคะอันนี้ถูกรออบอรอบอันนี้คืออะไรพยัญชนะต้นไม่เกี่ยวนะคะสระอต้องอยู่ถ้ารอเรือเป็นพยัญชนะต้นอันนี้ก็เหมือนกันนะคะอย่าสับสนคอรออบอคอบอันนี้เป็นคำควบกล้ำหรือพยัญชนะต้นสองตัวไม่ใช่ตัวสะกดฉะนั้นสระอก็ยังต้องคงอยู่นะคะต่อไปมาดูเช่นเดียวกันสระอต้องอยู่นะคะมังกรมังกรเป็นสัตว์ที่นักเรียนชอบมากพ่นไฟได้เห็นไหมคะกอรกรฉะนั้นรอเรือตัวนี้คือตัวสะกดเพราะเป็นเสียงสุดท้ายที่เราออกกอร เสียงสุดท้ายที่เราออก พยัญชนะนั่นคือตัวสะกดนะคะกอรกรรอเรือตัวนี้เป็นตัวสะกดฉะนั้นไม่ต้องมีสระอนะคะบางออนเห็นไหมคะอรออนออกเสียงสระอจริงแต่รอเรือเป็นตัวสะกดไม่ต้องมีสระอตรงกลางอวยพรพอรอพรแต่ทำไมคะไม่ต้องมีสระอเพราะรอเรือเป็นตัวสะกดแต่เวลาลูกเขียนแจกลูกคำเช่นคำนี้ลูกต้องเขียนว่าอะไรลูกกอ อ รอกรเห็นไหมคะแต่เวลานำมาเขียนเป็นคำเราไม่เอาออ่างเราไม่เอาสระอเพราะอะไรเพราะว่าเรืออยู่ข้างท้ายแล้วพายไปได้เลยนะคะคำนี้ก็เหมือนกันออนคำนี้เวลาแจกลูกคำอ อ รอออนแต่เวลาเขียนเป็นคำจริงเป็นยังไงคะสระอหายไปรอเรือพายไปพออรอพรเวลาเขียนแจกลูกคำเขียนยังไงลูกพอ อ รอพรเห็นไหมคะแต่เวลาเขียนเป็นคำจริง ไม่ต้องมีสระอเพราะว่ารอเรือเป็นตัวสะกดจำไว้แต่ถ้ารอเรือเป็นพยัญชนะต้นต้องมีสระอตามเดิมครูแมวสอนว่าสิ่งที่ควรจำคือถ้ารอเรือเป็นตัว สะกด เขียนเป็นคำไม่ต้องมีสระอเพราะรอเรือพายไปได้แล้วรอเรืออยู่ท้ายพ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 าไปได้นะคะแต่ถ้า รอเรือ เป็นพยัญชนะต้นสระอคงรูปเดิมจำแค่นี้เองไม่ยากเลยเวลาเราสะกดคำพวกนี้ต้องออกเสียงสระอด้วยนะคะไม่ใช่สะกดว่ากลอกรผิด ต้องสะกดว่ากอรอกรเพราะว่าเขาอยู่ในรูปของ สระอนะคะกรณีพิเศษเดี๋ยวเรามาอ่านคำสระอกันนะจ๊ะ เรามาอ่านคำสระอกันนะจ๊ะคำแรกหอ หอหมายถึงหอพักที่ใช้พักใช้อยู่อาศัยหรือหอคอยสูงๆในนิทานที่นักเรียนดูเจ้าหญิงขึ้นไปอยู่บนหอคอยมอ มอคำนี้หมายถึงเสียงร้องของวัวมอมอตอ ตอคำนี้หมายถึงต้นไม้ที่เขาตัดไปแล้วยังเหลือตออยู่นะคะ ข้อคำนี้คือเลขข้อที่นักเรียนทำหรือข้อศอกล้อล้อคำนี้ได้สองความหมายล้อรถล้อเลียนการล้อเลียนเป็นสิ่งที่ไม่ดีนักเรียนเห็นคนอื่นทำอะไรที่ตลกแล้วเรียนก็ไปล้อเลียนแลบลิ้นปิ้นตาล้อเขาไม่ดีนะคะใช้ล้อนี้เหมือนกันลอลิงล้อเลียน ย่อคือกิริยาที่นักเรียนยืนอยู่และย่อเข่าลงนะคะนั่นแหละค่ะคลอคอที่มีลอลิงเป็นคำควบกล้ำหมายถึงคลอเคลียเหมือนนักเรียนอยากได้นักเรียนก็ไปกอดแขนคุณพ่อคุณแม่แล้วก็อ้อนคอเคลียหรือแมวนักเรียนเคยเล่นกับแมวไหมเขาชอบมาคอเคลียเรามาไถเรานั่นแหละค่ะใช้คอที่มีลอลิงคออคอเป็นอวัยวะในร่างกายของเรา กอคำนี้หมายถึงกอหญ้ากอไผ่ต้นไม้หลายๆต้นมารวมอยู่เป็นกอนะคะมองมองคือการที่เราจะไปไหนทำอะไรหรือเวลาคุณครูแมวสอนนักเรียนก็ต้องมองต้องฟังนะจ๊ะลองลอลิงคือ ทดลองทำการทดลองวิทยาศาสตร์หรือนักเรียนเอาสบู่มาใส่น้ำนิดนึงแล้วก็เป่าเป็นลูกโป่งเนี่ยทดลองนะคะรองรอเรือคือรองเท้าหรือการรับรองแขกที่มาที่บ้านเรารองรับสิ่งต่างๆใช้รอเรือต้องคือความต้องการ คำต่อไปห้องห้องก็คือบ้านของทุกคนมีห้องนอนห้องรับแขกห้องนั่งเล่นแยกเป็นห้องๆนะคะที่พักอาศัย ร่องรอเรือรอเรือตัวนี้เป็นอะไรคะเป็นพยัญชนะต้นสระอยังคงอยู่เพราะไม่ใช่ตัวสะกดร่องคำนี้คือร่องน้ำเหมือนนักเรียนเดินเดินไปน้ำมันท่วมมานักเรียนมองเห็นนักเรียนเดินตกท้องร่องอย่างเงี้ยร่องรอเรือหรือในสวนปลูกผักเราก็จะมีร่องน้ำเอาไว้รดน้ำผักนะใช้ร่องรอเรือนะคะร่องรอลิงคืออะไรรู้ไหมคะ ล่องแก่งล่องแพเวลานักเรียนไปแพเมืองกาญนั่นแหละล่องไปตามแม่น้ำใช้ ล่องลอลิงนะคะล่องรอเรือกลับในคำร่องรอยนักเรียนเคยดูสารคดีไหมตามร่องรอยไดโนเสาร์ตามร่องรอยของอดีตใช้ร่องรอเรือเหมือนกันล่องรอลิงคือล่องแพล่องแก่งนะคะล่องลอยไปในอากาศอย่างเงี้ยไม่มีที่อยู่อาศัย ป่องป่องคำนี้หมายถึงแมงป่องแมงถ้าขึ้นต้นด้วยแมงมี8ขามะแรงมี6ขาจำไว้นะคะแมงมี8ขามะแรงมี6ขาแมงป่องเป็นสัตว์มีพิษมากนะคะอย่าเห็นแล้วอย่าไปเข้าใกล้บอกคุณพ่อคุณแม่เลยหรือคนทำแก้มป่อง อย่างเงี้ยปองปองไม่ป่องป่องที่มีลอลิงเป็นคำควบกล้ำคือ ปล่องไฟที่นักเรียนดูวันซานตาคลอสแล้วมีซานตาคลอสมาวันคริสต์มาสซานตาคลอสก็จะลงมาปล่องไฟเอาของเล่นมาใส่นะคะที่เขาเป็นตำนานของชาวต่างชาตินะคะปล่องควันเหมือนตามบ้านเวลามีครัวแล้วต้องมีปล่องเพื่ออะไรทำกับข้าวแล้วควันจะได้ลอยออกปล่องจะได้ไม่มีกลิ่นในบ้านเราใช้ปล่องคำนี้นะคะคลองลอลิงคอลองอคลองลอลิงคือ คลองที่มีน้ำเรือสัญจรสมัยก่อนแต่ปัจจุบันนี้คลองเราจะเหลือเล็กและในกรุงเทพแต่ต่างจังหวัดคลองก็ยังใหญ่อยู่นะคะคลองรอเรือคอรอองอคลอง เป็นคำควบกล้ำหรือพยัญชนะต้นสองตัวสระอก็ยังต้องคงอยู่ครองคำนี้หมายถึงครอบครองนะคะเป็นเจ้าของฟ้อนฟ้อนคำนี้เป็นกิริยาการลำของภาคเหนือภาคเหนือลำฟ้อนฟ้อนคือการลำนิ่มๆเขาจะค่อยๆย่อ ยุบยืดนะคะเขาเรียกว่าฟ้อนคนเหนือจะลำช้าๆเนิบๆเรียกว่าฟ้อนนะคะจำไว้เลยฟ้อนคือการรำของภาคเหนือเดี๋ยวเรามาอ่านกันต่อค่ะเรามาดูกันต่อเลย เห็นไหมคะเกสรเห็นไหมคะคำนี้ออกเสียงเวลาสะกดสอรสอนเพราะอะไรคะ เป็นสระอแต่รอเรือเป็นตัว สะกดเราก็ไม่ต้องใส่รูปของสระอเพราะรอเรือเป็นตัวสะกดเรือพายไปได้นะคะเกสรคำว่าเกสรคือส่วนที่อยู่ตรงกลางของดอกไม้นะคะเรียกว่าเกสรดอกไม้ใช้ สอเสือนะจ๊ะ อักษรเห็นไหมคะ สมัยโบราณฤาษีเป็นคนสอนหนังสือเขาก็เลยคำว่าอักษรหมายถึงตัวหนังสือตัวอักษรต่างๆ ก็เลยใช้สอฤาษีอักษรนะคะ ออกเสียงเวลาสะกดสออลสอน แต่เวลาเขียนไม่มีสระอ มังกร มังกรคือสัตว์ที่พ่นไฟได้ที่เรียนชอบบินได้ด้วยตัวใหญ่นะคะ มังกรเวลาสะกดกอลกรแต่เวลาเขียนจริง ไม่มีรูปของสระอเพราะว่ารอเรือเป็นตัวสะกด สาคร สาครแปลว่าแม่น้ำใหญ่กว้างใหญ่มากเลยเป็นเหมือนทะเลเลยสาครนะคะ เห็นไหมคะคออรอครเราสะกดแต่เวลาเราเขียนไม่ต้องมีสระอเพราะว่ารอเรือพายไปรอเรือเป็นตัวสะกดละครละครคือที่มีดารามาแสดงให้เราดูละครเห็นไหมคะคออรอครเวลาสะกดนักเรียนต้องออกเสียงสระอด้วยนะคออรอครแต่เวลาเขียนไม่มีเพราะรอเรือเป็นตัวสะกด จราจรจรอาจราจอรจรเห็นไหมคะเวลาคนสะกดจอรจรเพราะว่าคำนี้เขาอยู่ในสระอเราต้องให้เกียรติสระอแต่เวลาเขียนรอเรือพายไปไม่ต้องมีสระอนะคะรอเรือเป็นตัวสะกดลูกศร ลูกศรคือครูแมวบอกแล้วที่เป็นลักษณะ แหลมๆใช้ชี้ทางหรืออะไรเงี้ยลูกศรเห็นไหมคะเราสะกดสออรอสอนให้เกียรติสระอแต่เวลาเขียนไม่มีรูปของสระอเพราะว่ารอเรือเป็นตัวสะกดนะคะลูกศรบางออนบางออนหมายถึงผู้หญิงสวยงามนะคะออรออแล้วให้เกียรติสระอออกเสียงเขาด้วยเพราะเขา ให้เรา รู้ว่าคำนี้มาจากสระอนะคะฉะนั้นรอเรือเป็นตัวสะกดเวลาเขียนไม่ต้องใส่รูปสระออวยพรนักเรียนเคยทำบัตรอวยพรให้คุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะหรือคุณปู่คุณย่าคุณตายายแล้วเรียนไปกราบท่านท่านก็จะให้พรนักเรียนนะคะในสิ่งที่ดีๆอวยพรพออรพรเวลาสะกดทุกครั้งต้องออกเสียงสระอให้เกียรติสระอไว้ลูกแต่รอเรือเป็นตัวสะกดพายไปไหนมาไหนได้ไม่ต้องใส่สระอนะคะสั่งสอนทำไมควรถึงเอาคำนี้มาเพราะพวกนี้อ่านว่าสอนสอนสอนเห็นไหมคะมันก็มีคำที่ออกเสียงสอนแต่เขียนว่าสอนอสอน ใช้กับสั่งสอนอบรมสั่งสอนเหมือนคุณพ่อคุณแม่คุณครูปู่ย่าตายายนักเรียนเป็นเด็กดีก็มีการอบรมสั่งสอนนะคะเหมือนนักเรียนครูแมวสอนหนังสือนักเรียนอยู่เนี้ยสอนให้ได้ความรู้ใช้สอนอสอน สิงขอนนะคะสิงขอนเขียนได้สองแบบส่วนใหญ่คนจะชอบใช้คำว่าสิงขอนขออรอขอนรอเรือเป็นตัวสะกดอีกแล้วออ่ะรูปของสระอหรือออ่างต้องกลับบ้านไปนะคะสิงขอนแปลว่ายอดเขาภูเขาหรือ ถ้าในพจนานุกรมเขาจะใช้สิขอนนะคะแปลว่ายอดภูเขาเหมือนกันนะคะเหมือนกันเลยเขียนสองคำนี้ไม่ผิดเลยนะคะคุณครูสอนให้เรียนมีความรู้เยอะๆนะคะอย่าเบื่อกันนะเดี๋ยวเราไป เขียนลงสมุดกันนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ